ก็มันไม่มีอะไรทำเลยโอ้ยจำ
พ่อ พ่อ
ไม่เห็นแตงโมกัน
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่อง Teacher Nin นะคะ
เพราะว่าเขาซักเสื้อผ้าใส่ไว้นะ
นี้พามาดู เจ้ายักษ์ต่อ
ตามโม
อืม
ตามหมด
ด้วย
ใส่ไฟแล้วนะ แต่เหลือระบบไฟให้ช่างไฟมาทำ นี่ก็จะใส่อันนี้ให้เสร็จ แล้วก็ใส่ข้างบน นะคะ
ดีนะ เอฟ ซี คุณครูกลับไปก่อนเมื่อกี้
โอ้ย <laughs> ไม่ใช่ เอฟ ซี หนู เอฟ ซี พี่วุฒิ
โอ้ เอฟ ซี สิพูด
พี่วุฒิให้เสื้อ
ปลา ปลา
เอฟ ซี นะ
พี่วุฒิให้เสื้อ
ด้วยตู้มาตู้มาเลย
โอ้ เมื่อวานเจอโอ้
พี่วุฒิให้เสื้อสิบรอบอะ
พูดไม่หยุดเลย วาน
เอฟ ซี เอฟ ซี พี่วุฒิแต่เมื่อวานเนี่ยเมา นี่วันนี้ก็น่าจะได้แต่ไฟค่ะ ไฟท่อยังไม่มา อ่ะ อ๋อ คันนี้เขามาใส่กรอง นี่ อ๋อ อ๋อ ใส่ลายสองข้างนี่เหรอ
TikTok อีก เหล็ก เอาเหล็ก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 
ช่างเจเซล TikTok
แต่มันมีขาเดินมือเลย
อุ้ย อันนี้ เงามากเห็นมือตัวเองเลยอะ แสนสาม เริ่มดำแล้ว
และไอ้นี่จะขึ้นยังไง
เอ้ย
นี่ขึ้นไปวอร์มยังว่าได้ชม
ไม่มีที่นอนบอก
โลกได้
จับรับใช่ไหม
เรื่องนาซา
วันนี้มีช่างอะไรบ้าง
เออไม่มีหลายชั้น สะสมมันได้สะสม
ช่างผสมครับ
เมื่อวานยังใช้เชือกผูกผูกอยู่เลย
มานายจึงเรียกมันคิดจับรุงมั้ง บางกลาโมบินสลมังเลยโมช่วย
อ๋อ อ๋อพี่ชาย
รถตู้วิ่งงานไม่ได้
พี่ชายแท้ๆเลย พี่ชายแท้ๆเลย
แต่ลูกพี่น้อง
พี่น้อง
ไปดูด้วยกัน
แล้วก็เรียงกระจกเพิ่มนาซาที่เมื่อวานที่เราเห็น
ตู้บนงานยังไงไม่ได้
เอาละครับ ก็บ๊ายบายก่อนนะครับ
ตอนแรก ตรงนี้
เดี๋ยวไปซื้อไอ้
ยังไม่มี
กล่องหมามาให้ช่างเจแต่
รถตู้คันนั้นใช่ไหม
มาดมสังเกตปีติ้งเนี่ย
ไม่มีงานวิ่งแล้ว
ปีติ้งมาดม
ร้อยหกสิบบาท
ร้อยกว่าบาท ร้านไหนมี
แต่วันอาทิตย์นะเดียวนี่
ร้านขายของ
ปัญหาวันอาทิตย์
ร้านนั้นไงที่พี่ไปเอาป้ายอะ
เอาละครับเดี๋ยว
ชัยรัตน์
ต้องตีสวัสดี
ชัยรัตน์ เสิร์ช
จอดรถ
โอ้
ได้ล็อกไหม
ไม่ ก็ชาร์จแบตอยู่
มาเรียนดี
หมดร้านกว่า วิ่งหมดตอนนี้ พวกแท็กซี่
อันนี้ก็จะเที่ยงแล้ว นี่ เที่ยงแปดนาที ไม่ใช่จะเที่ยง เที่ยงแล้ว รถคันนี้ มารถพ่อเลย
ศูนย์แปดสี่ หนึ่งห้าแปด
อื
เจ็ดศูนย์ห้าเก้า
ม ใส่ไฟตรงนี้
มันต้นมันไทยทำนองเลย
ฮะ
ต้นมันไทยโจติ๊กต็อกเลยตั้งแต่บางฝุ่นเลยมา ไทยตั้งแต่บางฝุ่น
เดี๋ยวแปลให้ฟังว่าช่างเจพูดว่าอะไร
นี่เป็นอะไรกันไทยเนี่ย
ช่างเจบอกว่า ยังไม่ได้ถ่าย TikTok เลยตั้งแต่บางฝุ่นแล้ว แปลเป็นภาษาไทย <laughs> เผื่อ เผื่อ เอฟ ซี ฟังไม่เข้าใจเนาะ <laughs> แปลให้ฟัง ใกล้แล้วนะ ใกล้จะเสร็จแล้ว
สี่นี่ก็แบบนี้นี่เช่นเล่นแต่มันเลยคือเอ้ยเถอะ
ใกล้จะหมดเงินแล้ว
พูดใจ
เออ
ยังไม่เคยได้นั่งเลยคันนี้พูดอีกแล้ว <laughs> ทุกคลิป โอ้โห เบื้องหลังการถ่ายทำ TikTok นะคะ สาวมาหา
มาพักตรงไหนมาพักตรงไหน
อ๋อจานใหญ่ จานจานใหญ่มาเลยจานใหญ่
ไป
ติดช่างติด
นักภาคนักภาค
อ๋อ
สามมงคลฟิล์มภูมิใจเสนอ
นักพากย์
เอ้า
โอ้นี่เฮีย
ไม่ได้ออกกล้องเลยวันนี้ปิดไปแล้ว
ไอ้โด หมดแต่ปอร์ โอ้ก็นุ้ยลงขึ้นนะมันเนาะ
มาผิดได้
มันเต้คุณมุมมาจูน
อันนี้ก็
โกโก้
ยังไม่ได้ทำอะไร เพราะว่า
รู้จักดิ
นาซ่าก็หมดแล้ว ช่างบอกไม่มีอะไรทำแล้ว ก็จะใส่เราใส่ไฟให้เสร็จ
เออเอออย่างเงี้ยทอมโมเนอร์
ใส่ข้างล่างเสร็จแล้วเหลือข้างบนเรียงกระจกเสร็จ
เนี่ยผมได้แต่ทำนี่เองมันคือเอ๊ะแค่นั้นจะเริ่ม
อ่ะนายน่านน
แล้วก็ น่าจะทำต่อพรุ่งนี้
น็อตกระบาล
นู่นกล้องนู่นกล้องข้างตู้เชื่อม
โอเคโมตอนนั้นโอเค
ประมาณนี้
ไหมแต่อยู่กับมนุษย์ตู้เด็กตัวตู้ขนาด ที่บรุษ
อืม เริ่มสวยแล้ว <laughs> จบเบื้องหลังการถ่ายทำคลิป TikTok ของช่างเจนะคะช่างเจถ่ายบ้านนะคะ เดี๋ยวต้องไปซื้อเอ่อกระจกส่อง
ไม่ไม่รู้ว่า
มาใหม่
เห็นเลยเยี่ยม โอ้โห
ใส่ฝั่งนู้น
การบอกเลยสว่าง รถเรา ไม่ไม่ได้
หมาก็นอนสบายสบายแล้ว
แล้วนี่
นี่เรา เสียงบอก
คุยลมเย็นมากค่ะวันนี้
มันก็ยังเปิดอยู่บ่
ช่างเจยังถ่ายไม่เสร็จอีกอ่ะ
เพิ่งไงนี่
ถ่ายใหม่ถ่ายใหม่เมื่อกี้ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เปิดบ่ได้แล้ว
อืม อืมชื่นชมผลงานตัวเองอืมเราก็ทำงานเก่งกันนะเนี่ย อืม ฝีมือเราก็ เจ๋งอยู่นะ ใครที่อยากจะ มาทำท่อเนาะทำท่อ อีก ทำอะไรอีกอะ หลายอย่างเลยอะเกี่ยวกับรถอะก็มาได้นะคะช่างเจท่อซิ่ง
หน้าก็ได้
ใส่ราวไฟช่างเจก็ใส่ให้ได้นะ ช่างเจอยู่เส้นประโคนชัย
เดี๋ยวกินข้าวแป๊บนึงนะครับ ไปพูดกินข้าวกัน ดูกินข้าวด้วยกันครับ
ค่ะกินเลยค่ะ เส้นประโคนชัย
อยู่ไหนกันน้องครับ
ไปสุรินทร์นะคะ มาจากถ้ามาจากแยกประโคนชัยมาจากนางรองก็ตรงมาเลย จนเกือบถึงโตโยต้านะคะโอ้ยเพลงมาไล่เราแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่อง Teacher Ning ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ